สวัสดีครับวันนี้เป็นวันจันทร์นะที่29ครับ ธันวาคมนะครับปี2568เวลาครับ บ่าย 1:20 น.นะฮะ ก็ มาพบกันอีกหนึ่งวันนะครับสำหรับอู่อภิชัยออโต้ลพบุรีครับซ่อมBENZ BM โฟล์ควอลโวยุโรป เฉพาะทางผมช่างปื๊ดครับ ก็ได้ฤกษ์เปลี่ยนนาฬิกาใหม่นะจะกุกซื้อให้ใหม่ เรือนเก่าคงไม่ไหวแล้วครับถึงอายุแล้ว นะทนมากนะครับ นะ คาซิโอ โดนทั้งน้ำมันโดนทั้งน้ำมันเบนซินน้ำมันดีเซล ล้างแฟบทุกวันไม่พังนะฮะทนมากๆนะสำหรับ เรือนนี้นะ ก็ ของไทเกอร์แหละ เป็นนาฬิกาเก่าของไทเกอร์เขาผมเอามาใช้นะตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วต้องพัก นะครับ ก็ อะไรเก่าๆก็เปลี่ยนแปลง นะครับก็วันนี้นะ ก่อนอื่นนะ ขออวยพรปีใหม่ ล่วงหน้านะครับใน 2569 ที่จะกำลังจะมาถึงนะอีก 2-3 วันมานี้ นะก็ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยปลอดภัย กินเที่ยว พอประมาณ ปีหน้ายังมี นะครับแล้วก็มีสติในการขับรถนะ ถ้าไม่พร้อมนะเปลี่ยนผู้ขับขี่ ให้คนที่ไม่ มึนเมานะครับ เข้ามาควบคุมพวงมาลัยแทนเรานะครับเป็นดีที่สุด เราจะได้กินได้ทุกวัน ไม่ต้องไป ระแวงนะหรือ ตัวเราอาจจะไปสร้างปัญหาผู้อื่นได้ นะครับ เพราะฉะนั้น ต้อง เรียนรู้กับการใช้ชีวิต นะในแต่ละวันก็จะดีส่วนเทศกาลมันห้ามไม่ได้ครับคนทำงานหนักมาเป็นธรรมดาจะต้องสังสรรค์แล้วก็ จะต้อง ปลดปล่อย นะอยากจะทำอะไรก็ทำอยากจะ กินอะไรก็ได้กิน หรือบางท่านอาจจะ เจอเพื่อนเก่านะครับ หรือบางท่านอาจจะเจอ พ่อแม่พี่ย่าพี่ป้าน้าอาที่บ้าน นะครับก็ แล้วแต่ นะครับสถานะแต่ละคนนะครับเพราะนั้นผมก็อวยพรได้อย่างเดียวว่าให้ท่านเดินทางไปกลับโดยปลอดภัย แล้วก็ไม่มีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นนะครับเกี่ยวกับอุบัติเหตุด้านรถยนต์ นะครับขอให้ ใช้สติให้มากนะครับมองกระจกหลังกระจกข้าง อย่าขับจี้คันหน้ามากนักนะครับทำตามกฎหมายกำหนดครับ ระยะห่างไม่เกิน30 เมตรถึง50 เมตรนะทิ้งช่วงครับถึงแม้รถข้างหน้าจะติด นะครับก็ไม่จำเป็นที่ต้องจ่อใกล้ นะครับหรือ ถ้าเกิดว่าเรา ไปจ่อใกล้ถ้ารถหน้าเบรกกระทันหันทำให้เราต้องเบรกกระทันหันตาม เพราะฉะนั้นมันก็เบรกกระทันหันต่อไปเรื่อยๆนะจนคันที่ประมาทที่สุดก็คือเบรกไม่ทันอาจจะกินรวบก็ได้ อย่างที่ท่านเห็นก็คือชนหลายคัน นะครับชนแล้วมันแคนนอนไปหลายคันนะเขาเรียกกินรวบ นะหรือเหมา <laughs> สับ ประกันก็บอกเหมานะคันท้ายเหมาชนกัน9คัน นะ คันที่1ถึงคันที่8เขาเบรกหยุดกันแล้วหยุดกันหมด นะครับคันที่9เหมาเลยชนตุ้มแล้วมันก็กระแทกกระแทกไปเลยถึงคันที่1นะครับ เพราะนั้น การ ที่เขาสืบสวนนะเขารู้ได้ไงว่าคันหลังเหมา ก็จากคำให้การของคันที่1ถึงคันที่8ให้ปากคำกับตำรวจเขาจะรู้เลยว่า มันโดนกระแทกกี่ที นะโดนกระแทกกี่ครั้งนะถ้าโดนกระแทกครั้งเดียวแสดงว่าเหมานะเขามีวิธีการตรวจสอบอยู่ นะครับก็ฝากไว้วันนี้นะก็เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันไหนๆก็เป็นช่วงวันหยุดปีใหม่ นะครับผมก็ไม่อยากให้ท่านดูเคร่งเครียดกับผมมากเกิดความเครียดนะครับก็มีข้อมูลมาให้ดูท่านไหนที่ใช้รถเดินทางไกลแล้ว ไม่สามารถ service รถทันหรือเตรียมตัวไม่ทัน นะครับตอนนี้ท่านได้ดูคลิปผมก็ลองไปตรวจสอบดูได้นะครับ นะผมจะบอกข้อมูลเรื่องสายพานหน้าเครื่อง ท่านไหนที่ขับ BENZ BM โฟล์ควันโว นะครับ หรือรถยุโรปรุ่นไหนก็ได้นะให้ลองไปตรวจสอบสายพานหน้าเครื่องดูเป็นเบื้องต้น นะครับเพราะรถที่มันจะเกิดปัญหาทำให้รถดับหรือต้องยกลากหรือต้องสไลด์ นะครับก็คือปัญหาเล็กๆน้อยแบบนี้แหละอาจจะเกิดขึ้นส่วนปัญหาที่มันลึกๆมันอาจจะไม่เกิดขึ้น นะเพราะกรณีไฟไม่โชว์หน้าจอส่วนมากก็จะไม่เกิดขึ้นท่านก็จะไปเที่ยวได้อย่างตลอดรอดฝั่ง ผ่านพ้นในวัน ปีใหม่นี้ไปได้ แล้วก็ไม่ต้องมีความ กังวลหรือมีความทุกข์ถ้าเกิดรถเกิดเสีย สตาร์ทไม่ติดต้องเรียกหาช่าง หรือต้องสไลด์รถกลับพื้นที่ นะก็เป็นความทุกข์เพราะว่าคนที่ไปเที่ยวกันก็หมดสนุกนะครับ อยากจะให้ท่าน มีไฟฉายติดรถไว้สักอันหนึ่ง ในเวลากลางคืนก็มีประโยชน์ ในเวลากลางวันก็มีประโยชน์ครับไฟฉายอันเล็กๆนะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูไฟฉายแบบนี้ก็ได้ อันละ100หรือ200แล้วแต่ท่าน นะครับนะมีไว้อันหนึ่งนะเพื่ออะไรฮะ เพื่อเราจะได้เปิดฝากระโปรงแล้วเราลองตรวจสอบดูว่าสายพานของเราเนี่ยร้าวในหรือเปล่า นะถึงแม้ว่าเราจะเพิ่งเข้าอู่มาเมื่อ3 เดือนที่แล้ว เราอาจจะไปเปลี่ยนถ่ายแต่ของเหลวกับน้ำมันเครื่อง นะครับมันมีโอกาสที่ช่างเขาพลั้งเผลอได้ แล้วก็ไม่ได้ตรวจสอบให้เรา นะครับเราจะได้เตรียมตัวทันรถจะได้ไม่ต้องไปยกลาก นะเผื่อตอนนี้เราเจอสายพานมันกำลังจะขาด เราจะได้หาแหล่งร้านอะไร ใกล้ๆนะทำการเทียบเบอร์สายพานเพื่อใส่ประคองไปก่อน นะเพื่อจะได้กลับ พื้นที่ได้ นะครับเพราะนั้น ผมว่าเป็นประโยชน์มากในเรื่องนี้ นะมันเป็นอะไรที่ ตรวจสอบได้ง่าย เข้าใจง่ายแล้วก็ใกล้ตัวท่านใช้แค่ไฟฉายอันเดียวนะครับนะถ้าส่งไปแล้วครับมันแตกรายงานแบบนี้ครับ นะ มันพร้อมจะขาดทุกเมื่อครับ ทุกกิโล นะบางทีท่านเร่งขึ้นเขาเร่งแซงเร่ง kick down จังหวะมันกระชากขาดมันขาดเลย นะครับเพราะว่าสายพานหน้าเครื่องเนี่ยอย่าลืมมันเชื่อมโยงไปในหลายๆจุด นะครับ4จุด main ๆเลยที่มันต้องเชื่อมโยงนะฮะต้นกำลังคือผู้เล่หน้า ตัวใหญ่ที่อยู่ด้านล่าง ก็เชื่อมไปที่ตัวปั่น power steering ทำให้พวงมาลัยเบา เชื่อมไปที่ไดชาร์จ ทำให้ไดชาร์จเนี่ยผลิตกระแสไฟเข้าชาร์จที่แบตเตอรี่ เชื่อมโยงไปที่ปั๊มน้ำทำให้ใบพัดปั๊มน้ำเนี่ยหมุนทำให้ น้ำเนี่ยเคลื่อนที่ แล้วทำให้น้ำจากเครื่องยนต์ที่มีอุณหภูมิความร้อน วิ่งมาระบายที่หม้อน้ำได้ เชื่อมโยงไปที่คอมเพรสเซอร์แอร์คอมเพรสเซอร์แอร์ก็ทำหน้าที่ฉุดหน้าคลัตช์ ให้ ชุด คอมเพรสเซอร์เนี่ยทำงานเพื่อให้เกิด pressure เราจึงมีความเย็น นะหรือแอร์เย็นขึ้นนั่นเองเพราะนั้น4 main หลักๆสำคัญมาก4หรือ5 main ถ้าสายพานเส้นหนึ่งมันขาดไป นะไอ้4 main เนี่ยมันจะหยุดทำงานทันทีนะเมื่อหยุดแล้วมันเหลือแต่เครื่องยนต์มันไปต่อไม่ได้ ปั๊มน้ำไม่หมุนความร้อนจะขึ้น ไดชาร์จไม่ปั่นไฟในแบตเตอรี่ก็จะหมด ปั๊มตัวปั่น power ไม่หมุนพวงมาลัยก็จะหนัก เห็นไหมฮะ คอมเพรสเซอร์แอร์ไม่หมุนยังไม่ค่อยเป็นไรก็แค่แอร์ไม่เย็น ยังเปิดกระจกไปได้ นะครับนะเพราะฉะนั้นสายพานหน้าเครื่องมีเป็นหัวใจหลักสำคัญมากในรถรุ่นใหม่ๆนะครับท่านไหนที่ใช้นะฮะ ส่วนมากรถรุ่นใหม่ๆจะมีสายพานหน้าเครื่องเพียงเส้นเดียว นะแล้วก็เชื่อมโยงส่งกำลัง นะเชื่อมต่อไปยังจุดที่ผมพูดเนี่ย นะต่างๆ 4-5 จุดสำคัญ นะคืออุปกรณ์ส่วนควบของเครื่องยนต์นั่นเอง นะที่ทำให้รถแล่นไปได้นะจะพูดคำนี้ก็ได้โดยที่ไม่ดับเพราะนั้นจะต้องมีอุปกรณ์ส่วนควบ ที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้ นะเป็นองค์ประกอบ นะครับเพราะนั้น ถ้าเกิดว่าท่านเห็นปัญหามันแล้วและสามารถเปลี่ยนได้ก็จะดี นะครับผมจะเอาตัวอย่างมายกตัวอย่างให้ดูนี่ฮะ มันแตกร้าวแบบนี้ เนี่ยส่องเห็นไหมฮะร้าวหมดเลย เปลี่ยนนะผมมีตัวอย่างให้ดูหลายเส้นครับ อันนี้ก็ ของเบนซ์นะฮะอันนี้ก็ไม่มากเท่าอันเมื่อกี้แต่ก็เริ่มร้าวแล้วครับเนี่ย ถ้าเราหักอย่างเงี้ยเราจะรู้เลยมันร้าว เห็นไหมฮะ แต่ถ้ามันขึงอยู่แบบนี้ครับรอยร้าวก็จะมองไม่ค่อยเห็นมันจะกลมกลืนกับตาเรามากท่านดู บางคนไม่ใช้ไฟฉาย นะครับเอาตามองลงไปแล้วก็พยายามเพ่งแล้วก็เอ๊ะ ไม่เห็นมีอะไรเลยก็ปกติอ่ะท่านดู ก็ปกติดีนี่ ไม่เห็นมีอะไรเลยสายพานปกติไม่ต้องห่วงครับ นะบอกแฟนเลยไม่ต้องห่วงดีใช้ได้เยี่ยมนะที่ไหนได้ บางทีตาเราอาจจะหลง เพราะสายพานมาอยู่ในตำแหน่งตึง มันจึงไม่เห็นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่มัน ถูก หักงอเมื่อไหร่หรือโค้งเมื่อไหร่เป็นสะพานโค้งเมื่อไหร่มันจะเห็นรอยแตกครับนี่ฮะแบบนี้ ท่านลองซูมดูเห็นไหมฮะ เนี่ยผมหมุนให้ดูเห็นไหมทุกข้อเลย เมื่อมันขยับ เห็นไหมเพราะนั้นสายพานเนี่ย นะเวลาท่านเร่งเครื่องมันก็ดึงฝั่งหนึ่ง แล้วมันก็ฉุดลาก อุปกรณ์ส่วนควบไปปกติแต่พอท่านยกคันเร่งเนี่ยเครื่องยนต์มันเบาฉับพลัน สายพานนี้ก็ต้องเบาตามเครื่องยนต์ไปด้วยนะ การที่มันหมุนไป ฝั่งหนึ่งแล้ว เมื่อเราชะลอรถ นะหรือยกคันเร่งเครื่องจะชะลอโดยฉับพลันเพราะนั้นสายพานก็จะถูกดึงกลับอีกฝั่งหนึ่งโดยฉับพลัน นะคือยื้อเหมือนชักเขย่อกันนะท่านเร่งมันก็ไปอย่างนี้ท่านยกคันเร่งมันก็กลับ ท่านเร่งมันก็ดึง ท่านเบาคันเร่งมันก็กลับเห็นไหมเหมือนมันชักเขย่อกันตลอดเวลาเพราะนั้นมันมีโอกาสที่มันจะฉีกขาด นะครับเพราะว่าภาระโหลดที่อยู่หน้าเครื่องยนต์มันมีอยู่ 4-5 เมตรหนักๆทั้งนั้นเลย ไดชาร์จก็มีสนามแม่เหล็ก ต้องใช้แรงฉุดเยอะ คอมแอร์ข้างในก็มีลูกสูบใช้แรงฉุดเยอะปั๊มน้ำใบพัดปั๊มน้ำมันจุ่มอยู่ในน้ำมันเกิดแรงต้าน มันก็มีความหนืดความหนัก ก็มีโหลด นะตัวปั่น power สร้าง high pressure ขึ้นเพื่อไป ทำให้ rack พวงมาลัยเนี่ยเบาหรือควบคุม นะ แรงดันของ rack เพราะนั้นมันก็มีผลทั้งนั้นเลยสรุป 4-5 เมนมันมีน้ำหนักทั้งหมดเลย แต่มัน สามารถหมุนตามเครื่องยนต์ไปได้ก็ด้วยสายพานเส้นเดียว ที่ส่งถ่ายแรง เพราะนั้นมันก็มีโอกาสที่ มันจะไม่ชักเขย่อแบบที่ผมทำแบบนี้นะมันก็ตึงอยู่ในนี้แต่มันรูปแบบมันจะชักเขย่อ ยื้อไปยื้อมานะจนในที่สุดไนล่อนพวกนี้ ที่เคลือบด้วยยางพวกนี้มันจะฉีกขาด แล้วมันก็จะแยะออก ในที่สุดมันก็ ขาดออกจากกัน รถก็วิ่งไม่ได้เลย นะขาดปุ๊บพวงมาลัยหนักปุ๊บแอร์ไม่เย็นปุ๊บ ต้องรีบจอดรถเลย นะรู้สึกพวงมาลัยหนักแอร์ไม่เย็น ต้องรีบจอดรถเพราะเดี๋ยวความร้อนมันจะขึ้น นะครับแต่ในกรณีแบตเตอรี่มันก็ยังไม่หมดเพราะว่าในตัวแบตจะมีกระแสไฟที่ประจุอยู่แล้วเนี่ยเก็บไว้อยู่ นะรถก็ค่อยๆดึงทยอยไปแต่เครื่องก็ยังไม่ดับ นะครับ ประมาณสัก 4-5 กิโลหรือ10 กิโลนะถึงจะดับเพราะนั้นเมื่อ เครื่องดับทุกอย่างก็หยุดทำงานอันนี้ท่านก็รอด แต่ถ้าความร้อนมันขึ้นก่อนที่เครื่องจะดับ นะเนื่องจากปั๊มน้ำมันไม่ปั่นแล้วแต่ท่านลืมมอง เกจความร้อนหรือไฟเตือนอะไรต่างๆทำให้เสียเครื่องทั้งตัวได้เลย แทนที่จะจอดรถก่อนแล้วเปลี่ยนสายพานเส้นเดียวแล้วก็ใช้งานได้ต่อ ไม่ต้องหมดเงินหลายแสน อันนี้ก็เคยเกิดขึ้นมาเยอะแล้ว นะครับส่วนท่านไหนที่ พอจะมีพื้นฐานอยู่บ้างถ้าขับBENZ BM ถ้ามีไฟโชว์ที่หน้าจอ ก็ต้องให้จอดรถ แล้วโทรปรึกษาผู้รู้ หรืออู่ประจำท่านเขาจะได้แนะนำให้ได้ว่าควรไปต่อไหมหรือควรสไลด์ ดีที่สุดนะ ทำตามที่เขาแนะนำดีที่สุดครับ นะแล้วเราก็จะรอดพ้นการเสียเงินเป็นแสน ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เที่ยวนะครับผมยกตัวอย่างถ้าสมมติรถมันอุบัติเหตุต้องไปยกลากยกสไลด์ ปีหน้ายังมี นะเสียก็คือเสีย ไฟโชว์เดี๋ยวไป10 กิโลเครื่องไม่ดับไม่พังแล้วขับแม่งไปเรื่อยๆทีนี้เมื่อวันปีใหม่ผ่านพ้นไป5 วันผ่านไป ท่านต้องนำรถเข้าอู่ แทนที่ท่านจะจอดตรงนั้น เสียแค่สายพานเส้นเดียวกับลูกรอกตัวหนึ่ง มันไม่งั้นซะแล้วต้องโดนเครื่องทั้งตัวอุปกรณ์รอบนอกด้วยของเหลวด้วย นะ200,000 300,000แล้วแต่รุ่นยี่ห้อท่านเลย นะเมื่อถึงวันนั้นท่านจะมาย้อนคิดกลับว่าเอ้ย ปีใหม่มันแค่5 วันเอง ถ้าวันนั้นเราจอดรถเราไม่เสียเงิน300,000 300,000กว่า400,000ถ้าเราจอดรถเราไม่ต้องเสียเงิน400,000พอหลังปีใหม่มาต้องมาเสียเงิน400,000แล้วเราก็ต้องมาคิดกลับว่าในแต่ละปีเรามีเงินเก็บแต่ละปีเท่าไหร่ นับตั้งแต่วันหลังปีใหม่เลย คือวันที่1จนถึงวันที่365วัน ท่านมีรายได้เหลือเก็บ ปีละแค่100,000กว่าบาทหรือ200,000แต่รถมันกลับมาพังเสีย 4-5 แสน นั่นหมายถึงปีหน้าท่านไม่ได้เที่ยวด้วยนะ ถ้าพูดถึงรายรับรายจ่ายกัน ท่านต้องไปยืมเงินญาติมาเที่ยวแหละปีหน้าถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้น ผลของปีนี้มันอาจจะไปกระทบถึงปีหน้าด้วย นะครับลองใช้เครื่องคิดเลขแล้วกดดู แต่ถ้าท่านหยุดรถ5 วัน เอาญาติมารับก็กลับ ตะลงตะเลงไปหน่อยแต่รถเราปลอดภัยอยู่ เรากลับมา มกราปีใหม่ มันก็ไม่เกิดอะไรขึ้น ก็แค่เข้าอู่เข้าไป service สายพานเส้นหนึ่งลอกตัวหนึ่งค่าแรง3 รายการ รถเราก็กลับมาใช้ได้อย่างเดิม แล้วก็ค่อยทยอย เมื่อเกิดปัญหาก็เวียนไปให้ช่างดูแลซ่อมทยอยซ่อม เป็นการทยอยจ่าย ถ้าเรามีช่างประจำที่ดี นะก็เราก็จะครองรถหรูอยู่ได้ สบายแต่ถ้าเราไม่มี แนวคิดแบบที่ผมคิด ท่านไปไม่ได้ นะไหนจะค่างวด ไหนจะซ่อมครั้งต่อๆไปอีกอันนี้มันเกิดเหตุ ฉุกเฉินฉับพลัน เกิดเหตุโดยไม่คาดคิดเพราะสายพานมันขาดนะครับ ยังโดนขนาดนี้แล้วเลยแล้วต้องใช้ต่อไป ในแต่ละวันอีกปีนึงอ่ะลองนับต้นเป็นปีนึงเดี๋ยวลูกปืนล้อดังเดี๋ยวผ้าเบรกหมด เดี๋ยวเกียร์กระตุกเดี๋ยวเข้ารอบสวิตช์บีเป็นของเหลวทั้งหมด เดี๋ยวไฟโชว์หน้าจอเดี๋ยวไฟ ABS โชว์เดี๋ยวไฟ ABAC โชว์ เดี๋ยว ความร้อนขึ้นน้ำหายเดี๋ยวน้ำมันเครื่องหยด มันเป็นเงินทั้งนั้นเลยนะ ถ้ามันเกิดขึ้นต่อเนื่องกันไปจะเกิดอะไรขึ้น เกิดความท้อเลยครับ ในที่สุดก็ขายทิ้ง เงินที่ส่งงวดไปก็ละลายแม่น้ำไป เปลี่ยนชื่อไป ขายดาวไปหรือไม่ก็ปล่อยยึด เพื่อจบปัญหาทั้งหมด นะครับเพราะนั้นลองคิดในหลายๆมุมดูบางครั้งจุดง่ายๆจุดเดียว มันทำให้เราต้องเสียรถทั้งคันไปได้ด้วยการตัดสินใจอย่างรวดเร็วของเรา นะครับผมบอกว่ามันก็ไม่ง่ายที่จะครองรถหรูอยู่ได้ตลอดรอดฝั่ง ถึงบางคนมีเงินสดก็เถอะ ก็ต้องเป็นเงินเก็บใช่ไหมฮะ500,000ไปซื้อเบนซ์มาขับมันก็คือเงินเก็บ แทนที่ไปขายได้300,000เงินจะได้กลับมา300,000ราคารถก็ลดลงไปเรื่อยๆแต่ละปี ตามสภาพของรถเราก็ไม่เจ็บเยอะแต่ถ้าเราไปซื้อเงินสด500,000มันพังทีละ 30,000 80,000 น่ะปีนึงมันซ่อมสัก5เที่ยวเงี้ยก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ เอาเงินที่ซ่อมไปซื้อรถเก๋งอีกคันนึงได้เลยนะ ใช่ไหมฮะเพราะนั้นมันเหมือนทิ้งไปนะผมว่า นะเดินตาม step ดีกว่าครับผมมีตัวอย่างให้ดูนะ แบบนี้ครับนะอย่าลืมนะต้องใช้ไฟฉายนะครับ ผมคิดมาให้ท่านแล้วว่าไงนะอย่าว่า สอนเลย เอาเป็นว่าเราเป็น FC กันนะผมมาแจ้งข้อมูลที่มันเป็นประโยชน์แล้วกัน นะสาธารณะ นะคือคลิปของผมมันมุ่งเป้าหมายไปที่ผลประโยชน์ นะผลประโยชน์ก็คือให้ท่านได้รับประโยชน์สูงสุดไม่ได้ผลประโยชน์ว่ารถต้องมาเข้าซ่อมในอู่ หรือโชว์ความเก่ง หรือพูดอะไรก็ได้อยากจะออกคลิปนะท่านคงเข้าใจนะผมไม่อยากตอกย้ำนะลองดูครับ นะเชื่อ ลองเชื่อเขาดู นะแล้วก็จะโอเคไหม ถ้ามันมีทางเลือกที่ดีกว่าผม ก็ใช้ทางเลือกที่ดีกว่าผมครับ แต่ถ้าในกรณีที่ท่านยังคิดไม่ออกไม่มีทางเลือกที่ดีกว่าผมลองใช้แนวทางของผม นะครับท่านชายนะที่ดูแลครอบครัวอยู่นะอันนี้ก็ยังไม่ขาด แต่ร่องเริ่มลึก เห็นไหม นะอันนี้ร่องเริ่มลึกผมยังเปลี่ยนเลยเห็นไหมฮะถึงกำหนดเพราะร่องมันเริ่มลึกอาจให้ดูนี่ฮะเห็นไหม ไม่แยะด้วย แต่ร่องมันเริ่มห่างครับ นะส่วนเงื่อนไขที่ผมเคยบอกสายพานดู3อย่าง นะตัวหนังสือตัวนี้เริ่มลาง อย่างที่1ถ้าตัวหนังสือเนี่ยแทบจะหายไปหมดแล้ว เข้าเงื่อนไขแรกเปลี่ยนนะเงื่อนไขที่2ครับ ถ้าส่งไปแล้วมองเห็นรอยร้าวแบบนี้ เปลี่ยนครับ นะเงื่อนไขที่3ครับ ถ้าเรา มองไปแล้วร่องเนี่ยมันลึก นะแล้วร่องเนี่ยมันห่างออกจากกัน นะคือร่องมันกว้างขึ้นเส้นร่องเนี่ยมันกว้างขึ้นไส้ในมันแต่ละช่องก็จะบาง ถ้าเข้าเงื่อนไขนั้นเปลี่ยนครับคือ3ข้อ ไม่ต้องรอให้มันขาดก่อนนะเพราะมันคือตัวสิ้นเปลือง นะครับ เส้นหนึ่งก็ 2,000 กว่าบาท ของเทียบ แท้ก็ 3,000 กว่า นะเลือกเอาเลย ของเทียบ ก็จะอยู่ประมาณสัก 40,000 กิโล ถึง 50,000 กิโลแล้วแต่สภาพการใช้งานก็คือบางท่านวิ่งทางไกลบ่อย วันเว้นวันเลยวิ่ง300โล400โลเอารถทำงานด้วยอันนี้ก็ต้องเปลี่ยนเร็วขึ้น แต่บางท่านน่ะส่งลูกส่งหลานแล้วก็ตัวเองก็ไปทำงานวัน20โลเช้า20โลเย็น20โล อันเนี้ยเส้นหนึ่งก็อยู่ประมาณสัก 60,000 กว่าโล กรณีของ OEM เทียบ ก็ที่ใช้กันอยู่ที่รู้ๆกันอยู่ก็คือ Continental ยี่ห้อ Continental นะซองเหลืองๆนะฮะบอกเหลืองๆนะกับของแท้ นะมีแท้นอกห้าง และก็แท้ในห้างด้วย นะเพราะนั้นลองตัดสินใจดู ถ้าตัดความกังวลมีเงินเยอะ รักรถมาก ก็แท้ห้างไปครับจบ ไปได้เกือบแสนโลแน่นอน นะแต่ส่วนมากแล้วที่แต่พันไปไม่ถึงแสนโลเพราะอะไรฮะ ลูกรอกมันจะพังก่อน นะลูกรอกก็แท้ห้างก็ทน 60,000 โล 70,000 โลอยู่ได้ นะไม่ต่ำกว่า 50,000 โลแล้วพูดง่ายถ้าลูกรอกแท้ห้าง แต่ถ้าเป็นของเกรดเทียบ 30,000 โลเนี่ย เริ่มมีอาการแล้ว ลูกปืนเริ่มหลวมเริ่มคอนแล้วเพราะว่าในลูกรอกจะมีลูกปืนตลับเล็กๆอยู่ตลับเดียว ซึ่งเลี้ยงเพราะนั้นรอบเครื่องมันหมุนด้วยความเร็วสูงมาก นะครับอย่างที่ผมเคยบอกลูกรอกมันเล็กกว่าผู้เล่ถ้าผู้เล่ใหญ่หมุน1รอบ ไอ้ลูกรอกเล็กตัวนี้ก็จะหมุน2รอบ2รอบกว่าๆ เพราะนั้นถ้าผู้เล่ใหญ่หมุนล้านรอบ ไอ้ตัวนี้ก็หมุนเกือบ3ล้านรอบ มันจะทนอยู่ได้อย่างไรในเมื่อมันเป็นแค่ลูกปืนตลับเล็กๆตลับเดียว ส่วนเมนเครื่องยนต์เนี่ย ที่อยู่ข้อเหวี่ยงอ่ะ มันวิ่งล้านกิโลก็ได้ เพราะอะไรมันมีน้ำมันเครื่องเป็นตัวเลี้ยง นะฮะ นะเป็นฟิล์มบางๆเข้าไปเคลือบที่ตัวชาร์ปกับแบริ่งเพราะนั้นมันชุ่มฉ่ำตลอด นะมัน แทบจะไม่หลวมคอนเลยในระยะ 300,000 โลหรือ 500,000 โลไปได้ถึงไกลถึงขนาดนั้นเลย เพราะมีตัวช่วยก็คือน้ำมันเครื่อง นะช่วยประสาน ช่วยเป็นฟิล์มเกาะเคลือบช่วยในการหล่อลื่นช่วยในการลดความร้อน นะ ไม่ให้เกิดการเสียดสี นะเป็นฟิล์มคั่นไว้เพื่อลดความร้อนในตัวแล้วก็ยืดอายุชิ้นส่วนก็คือชาร์ปแบริ่ง นะส่วนลูกรอกไม่ต้องพูดถึงเห็นไหมฮะมีลูกปืนตลับเดียว มันไป 40,000 โลนี่ก็สุดยอดของมันแล้วนะ ถือว่ามัน ทำหน้าที่ของมันเต็มเพดานแล้วเพราะนั้นเจ้าของรถหรือผู้ขี่ถึงเวลาต้องเปลี่ยนก็ต้องทำหน้าที่ตัวเองเหมือนกันนะเปลี่ยนมัน ทิ้งไป หน้าเครื่องมีลูกรอก3ลูกเปลี่ยนให้หมด สายพานเส้นหนึ่งสายพาน2เส้นแล้วแต่รุ่นเปลี่ยนให้หมด เพราะนั้นเป็นอะไรที่ง่ายสุด แล้วก็ควรทำอยู่ตลอดเวลาด้วยไม่ควรละเลยและไม่ควรลืมเลย นะท่านผู้ใช้รถนะยังไม่รู้ข้อมูลลึกๆก็ นะ กับแค่สายพานลูกรอกก็คงไม่เหลือบ่ากว่าแรงทุกท่านนะครับนะไม่ต้องไปรู้เชิงลึกมันเยอะหรอกครับเดี๋ยวปวดหัว เพราะรถเราอ่ะมันไม่พัง นะอย่างที่ผมมาให้ดูเนี่ยหลังลูกรอกก็ยังเรียบอยู่ แต่ถ้าถอดมาแล้วหมุนมันแก้กแก้กแล้วเปลี่ยน นั่นเข้าเงื่อนไข นะอย่างที่สอง นะถ้าเกิดว่า มันยัง เราถอดสายพานออกแล้วเราลองมือโยกดูมันไม่ขยับเลยแน่นมาก แล้วเราหมุน เนี่ยหมุนแค่นี้แล้วหยุด แสดงว่ามันยังมีจระบีอยู่ อันนี้คือวิธีสังเกตได้ ง่ายๆถ้าท่านทำที่หน้าบ้านได้เลยมีเครื่องมือลองถอดสายพานดู หมุนฟึบเนี่ยมันหยุด แสดงมีจระบีอยู่ นะครับอีก10,000 โล 20,000 โลมันไปได้สบายครับ ผมบอกท่านได้เลยในกรณีที่หลังมันเรียบนะ พลาสติกไม่บิ่นไม่แตกไม่หักนะแล้วท่านหมุน มันหยุดเลยไหมฮะ นะ 20,000 โลไปได้สบายครับ จดตารางกิโลได้เลยครับสถิตินี้ทำมาเยอะแล้ว แต่ถ้าข้างในไม่มีจระบีเลยหมุนมันฟิวมันหมุนนานเลยหมุนไม่หยุดผมไม่มีแบบมาให้ดูนะหมุนไม่หยุดเลย สักแป๊บค่อย slow slow แล้วหยุดอันนี้คือ โลหะสีโลหะแล้ว เม็ดลูกปืนมันสีเบาะลูกปืนตลอดเพราะนั้นมันไม่มีจระบีไปคั่นแล้ว หล่อลื่น มันก็จะทำให้ผิวหน้าของลูกปืนเนี่ยหรือเบาะลูกปืนเนี่ยไหม้เกิดตามด ในที่สุดก็ละลายหลอมเป็นตัวเดียวกัน ล็อกปึ๊ก สายพานก็ถูด้วยรอบเครื่องยนต์ในที่สุดสายพานก็ขาดนั่นเอง เพราะนั้น นะสายพานมันขาดด้วยตัวมันเองข้อที่หนึ่ง กับมันมีอะไรมาทำให้มันขาด ก็คือลูกรอก หนึ่งมันขาดด้วยตัวมันเอง สองลูกรอกทำให้มันขาด แค่นั้นเองครับ มันถึงขาดออกจากกัน มีสองข้อเอง ส่วนไม้กระเด็นเข้าไปหินกระเด็นเข้าไปคงไม่เกิดขึ้น เพราะในรถรุ่นใหม่ๆจะมีถาดล่างหรือที่เราเรียกว่ากาดล่าง มันปกปิดใต้ท้องไว้หมดเลยไม่ให้อะไรกระเด็นเข้ามาเลย นะไม่ให้หินหรือเศษไม้ที่เราขับไปแล้วล้อเราเหยียบเนี่ยกระเด็นสวนขึ้นมา ทำให้เครื่องยนต์เนี่ยได้รับความเสียหายเลย เพราะนั้นกรณีนี้ตัดไปเลยนะ สองกรณีเท่านั้น กับสาม ข้อที่สาม มันขาดเพราะ เจ้าของรถไม่อยากจ่าย ไม่อยากดูแล ไม่ใส่ใจ สามกรณีหลักๆที่มัน อยู่ไม่ได้ต้องขาด นะครับนะอ่ะผมมีมาให้ดูส่วนลูกรอกนี่เป็นของ R60 นะเป็นของ Mini Cooper ก็เอามาให้ดูแบบเห็นไหมมันก็ยังฝืดอยู่ นะแต่ฝืดเลย อันนี้คือฝืดเลยแล้วก็ล่องนะ สายพานมันกัดจนละลายเห็นไหมฮะพลาสติกละลายเลย มันสีจนละลายเพราะว่าลูกเนี้ยล็อก กำลังจะล็อก หลังสายพานมันก็เลยสีจนเห็นไหมจะขาดออกจากกันเลย ความร้อนทำลายได้ทุกอย่าง นะเมื่อพลาสติกเจอความร้อนมันก็อ่อนตัว นะเมื่อมันอ่อนตัวมันก็ผิดรูป นะรูปลักษณะมันก็เปลี่ยนไปเป็นร่องลึก เป็นฟูกนูนขึ้นมานะตามสภาพที่มันโดนกระทำก็คือสายพานกระทำ แค่นั้นเองครับ ถ้ามันไม่เกิดความร้อนลูกรอกไม่ล็อกมันก็ไม่เกิดอะไรขึ้น นะครับ มีคนมาส่งของผมอีกแล้วนะ เดี๋ยวต้องพักเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะออกอีกหนึ่งคลิปเป็นไดสตาร์ทนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านปลอดภัยแล้วก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขในเทศกาลปีใหม่ทุกท่านทุกคนนะครับสำหรับ FC ผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมช่างปื๊ดครับขอบคุณครับสวัสดีครับ